ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีค่ะ จั่งใดเฮาก็มาฟังปู่ตานำกันเนาะค่ะ แว่นปู่ตาได้แว่นใหม่ค่ะ
เออ จังคือไข้แล้ว อ้าย ว่าแต่งเห็นหอดหู มึงขันหาแล้วมึง ใช้ค่ายคือว่า ขันห้า ใช้ค่ายมาถือ 9 บาท ถามว่าไงว่าพอถือว่าค่าย เออ ค่ายมือว่าถือค่าย ค่ายมา ค่ายมา เอ้า
ใส่เท่าใดจ้ะปู่
ใช้ค่ายให้มันถูกต้องนะ พ่อเห็นคุณแล้วได้ไหมคุณนะว่า เท่ว่า
โอ้ เท่คักปู่ หล่อหลาย
ว่าที่เขาว่า
หล่อคักหล่อแน่
ว่าที่เขาเห็นมาแว่นสายตา มองตาเห็นมั้ย บ้านเห็นเขาที่ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แว่นสายตา แว่นสายตาอีหนัง ไปว่าสายตาอีนางด่าว่า 175 นะพ่อ ไม่ใช่ สายตาพ่อไง สายตาพ่อไปวัดแล้ว ป้าว่าหูขักหงมา วัดเรียบร้อย มื้อนี้วันที่ 25 มันว่า สายตาพ่อไม่ว่า มันหาคือว่าพ่อไปถามเขา ว่าไง ไม่ว่า ว่าไง เขาไม่หมอเนาะ
จ้ะ
ห้าถือว่าใช่นะปู่ตาเขาว่า เอ้า พ่อก็คือกาว่าหาคือเขาว่า มาว่าไง ว่าไงเขาว่า มาวัดใหม่คือพ่อ มาวัดใหม่คือพ่อ ว่าท่านว่า พ่อก็เลิกไปวัดใหม่ ป้าด ก็วันหกกักตั้งที ตัดใจวันโดนคุณได้ ตัดแว่นใจใจโดนได้คุณนะ เฮ้ยคักเฮ้ยแน่กันยังว่า พ่อก็เลิกไปถาม แว่นสายตา ปู่ตา แว่นเท่าไหร่ พ่อก็ว่าเขาบอกเสียอีกคือเก่า ของพ่อเฒ่าก็ 50 ว่าแม่นเขาว่า 50 จังได๋สิใช้ได้ พ่อหาเว้าหาว่าว่า เอ้า มันว่าแม่น 50 หรือว่าแม่นมาค่ะ มันแม่นเขาได้ พ่อก็เลยว่าจังซี่ เขาวัดสายตา ตาหนึ่งก็วัด ตาสองก็วัดเนาะ แตกต่างกัน วัดไปวัดมา ฮู้จักว่าเท่าไหร่ อีนางราชา
เท่าไหร่จ้ะปู่
197
โอ้
สายตา 197 เบิ่งดู 197 197 เห็นคักเห็นแน่ว่ะ จังซี่ได้ไหม จังซี่ได้ไหม ว่าบ่ คักแน่ เห็นหูเต่งได้ว่ะ เห็นหูเต่งของได้ ฝุ่นคาเต่งว่ามันธรรมดาไหม ป้าที่เขาสายตาพอ 197 แม่นบ่พอว่า แม่นแท้ แม่นแท้ แม่นแท้ว่า ของแท้แล้ว 197 197 บาดนี้เขาว่าเขียนเอกไปว่า 19 มันแม่นบ่ว่าซั่น เขาว่าเขียนเอกว่าแม่นอีก 19 อ้าว ไปว่าจังไหนบักเขียนเอกวัดว่าอะไร 19 ของอีนางราชาไปวัดแม่นบ่ว่าซั่น 19 ของอีนางราชา ของอีนางราชาผัด 19 อยู่ไร ของบักเขียนเอกว่าแม่น ของอีนางราชา 19 ของผู้เฒ่า 197 197 197 เห็นหมดว่า ทองหนังเห็นหมดหนังว่า มาทางคักทางไหนค่ะ พอทองวันที่ 1 ดูว่าค่ะ ทองวันที่ 1 ผลเห็นมากกากแล้ววันที่ 1 เออ วันที่ 1 เลขมันออกตอนไหน วันที่ 1 เลขมันออกวันที่ 1 มีคอว่าซั่น ไม่หน้าเข้าไม่ข้อ ฮู้จักว่า เออ ฮู้จักไม่ข้อวะ ข้อบ่ขาด ฮู้จักวะ เออ จากหัวขวานอีพอเลย ไม่ข้อว่าซั่น มันเป็นหยังถือว่าไม่ข้อ ข้อมันบ่ได้ขาดนะ มันก็ไม่ว่าสิ แว่นสายตา 197 ฮวงเด็กคักแน่ เห็นฮอดแสงเทียนคุณน่ะ ว่ามันธรรมดาละ
ปู่จ้ะ
เออ ว่าจังไหน
เอฟซีปู่ตาจ้ะ
ใช่ มันอีหยังเอกว่าจะมาที่ฟ้า มาคักว่า โอ้ย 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 ว่า มีฮอดแว่นสายตา มีฮอดแว่นขยาย ป้าที่เขา
มีไฟนำจ้ะปู่
ป้าที่เขา ป้าที่ขายอยู่ไสว่าขายไฟมัน ให้เจ้าที่อ้าย ว่าสิว่าช็อตว่า มีฮอดแสงพร้อม ป้าที่เขา ป้าว่าคือไงแท้ว่า แหวนกับนายพ่อแหวนเนาะ คือหลังยาวผ้าผ้าให้ว่า ให้ว่าหัวพญานาคของเห็นไหม ป้าที่เขาว่าไงคักไง ใช้เนาะสิทองอันไหนว่าว่า เห็นคักเห็นไง ป้าที่เขาเห็นเหรียญบาท เห็นเหรียญห้าพร้อมกัน เลข 5 คือว่าไงกัน เห็นว่าอีนางนัทธาเห็นเลข 5 บ่
เห็นจ้ะปู่
เลข 5 มาไงกัน อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ 5 บาทใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ว่าคือเขา ทองบ่ค่ายกะถึงก็มี ทองบ่ค่ายกะถึง ป้าที่เขามาสมบูรณ์พูนผลกันใครวะ เห็นมือเจอ ดูเห็นเลข 5 มือเจอดูกันนังวะ คักแน่ ถามว่าค่ายมันถือว่าพอว่าทางเจ้าพอทองเมืองค่ายกันว่า ป้าที่เขาหูจักจังสิคือว่าเอามาแต่หนึ่งดวง มีหอดไฟเปิดพอ เปิดไฟแสงนี้อ่อนเขาว่า มันไต่กบได้บ้าง เอาไปไต่กบไต่เขียดได้บ้าง กบก็สิขยายโตไงแล้วเราจากโตไงว่า
จ้าปู่
ว่าที่เขาผู้ใดได้เมียผู้ใดน้อยเอาไปขยายว่าเมื่อใดเมียไงลูก ว่าที่เขา ว่าที่เขา ว่าที่ท้าย ว้าย คักแน่กันนะ อ้าว ค่ายมันจักหวานเบิ่งก่อน มันเดี๋ยวเห็นแต่เหรียญ 5 เหรียญ 5 ใส่มือเตออยู่ ป่าที่เข้ามาเด่นดีแท้ ถือว่าได้เด่นเมื่อคืนหัวน้องว่า ถือว่าได้หาทองเบิ่งกบเบิ่งเขียด
จ้ะปู่ ค่ายแม่สมบัติจ้ะ
ไม่ค่ายอีกแล้ว อ้าว นี่จัง
ให้ปู่ส่องให้จ้ะ
เอา อันนี้ว่าทอง อีนางสมบัติเหรอ เออ สมบัติเป็นหยังถือว่าได้สมบัติพัสถาน เอาจังถือได้ไหม เอามาทองว่าของอีนางสมบัติมาโตไงแถวหวาน บาทที่โท บาทที่โท บาทที่ท้าย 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 บาทที่โท ถึงมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานมาพอ ชื่อว่าสมบัติก็ได้ มันบ่อึดบ่อยากหรอก เบิ่งฟังแต่ชื่อก็ฮู้จัก จะได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมาน แว่นตาทิพย์ เขาเอิ้นแว่นตาทิพย์ว่าไงนะ เออ ถามว่าใช้คู่ใช้ค่าถือว่าพอ อีพอได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ถือแล้วกันนะว่า ได้แล้วนั่นตัว มีแว่นขยายดูเห็นไหม เขาเอิ้นแว่นทิพย์ ตาทิพย์ ป้าด หันหูจักจังซี่เอาตะโดนแล้วนะ เนาะ
จ้าปู่
มาคักมาไงค่ะ เห็นว่า เห็นฮอดหิ้งมายังว่า
เห็นชัดเจนเลยว่าจ้ะ
ชัดเจนเลย เลขเฮ็ดมือเจอ อยู่เลขหามือเจอ หาหยังพอว่าถัง หาปิดบังแล้วพอหาหยังว่าถัง เอ้ย หาหยังกะหานั่นล่ะ อย่าพา มันใกล้มื้อแล้วเด้อ พอเว้าดีๆ ใกล้วันที่ 1 แล้วเด้อ ใกล้วันที่ 1 แล้วเด้อ พอว่า แว่นสายตาพ่อกะ 190 แม่นว่าอีนางนะคะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าค่ายนี่คือค่ายมันไทยถือว่าเห็นแต่เหรียญ 5 เห็นเป็นเหรียญ 5 มาอีนางมาช้า
เป็นเหรียญ 5 บ่ปู่
เออ หาหยังวะค่ะ ตาหาเก้ามันเลย แม่นว่าค่ายหาเก้า แม่นว่าท่าน น่ะ เห็นบ่ มันเป็นน้ำแว่นบาดใดแท้ได้ค่ายหาเก้า เห็นบ่
ค่ะ ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย เห็นบ่ ตาคือเห็นนั่นเนี่ย ส่องไปส่องมา เห็นเลข 59 มือเตอร์จัง ดี ดีมากเลย หุงพอ ไม่ไฟ
ค่ะ ส่วนแนวทางปู่ตาก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ ส่วนตัวเลขก็คือ 197 กับ 59 เนาะค่ะ ก็คือ 197 นี่ก็คือสายตาของปู่ตา ส่วน 59 นี่ก็คือค่าค่ายเนาะค่ะ ค่ะ ก็เอฟซีที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วโชคหมานร่ำรวยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ